น้ำทะเลระเหยไปหรอ
นั่นคือเฟลมเบลน้อยเหรอ
ไม่นะ ฉันอาจคิดผิด เปลวไฟที่ต้มน้ำทะเลรุนแรงกว่าดวงอาทิตย์ที่ส่องแสง ตอนนี้เธอกลายเป็นเฟลมเบลที่แท้จริง เฟลมเบลน้อยในที่สุดก็โต เธอเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่
ช่างเป็นการโจมตีใหญ่
เฟลมเบลน้อย ระวัง ธาตุมิติหรอ ฉันเกือบลืมไปว่าเฟลมเบลน้อยมีธาตุมิติ
เธอผลักยักษ์ภูเขาเหล็กออกไปได้จริงๆ
ใจเย็น เฟลมเบลน้อย นั่นคือเกาะนะ
ไม่นะ มันคือพลังเวทมนต์ธาตุเสียง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ